สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดียามแรงพี่น้อง โอ้น้องเนยเกี่ยวมาแต่ฝุ่นบ่นี่ กับน้องน้องณัชชาเกี่ยวเขาวยามแรงเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเขาจะกำนี่แหละสองคน
ได้เขาจะกำแหละประมาณหกเจ็ดกำ มาเด้อพี่น้องเด้อ
รวมกันอยู่แหละแค่นี้ไม่นั่ง กอบกอบกอบ คุณ
น้องเนยก็สู้ขนาดเลย
เลยนะ
เบิ่งกัน
เกี่ยวไก่กันเลย
ยาวๆพี่น้องเอ้ย ลงมาเกี่ยวเขาครับ
เจ้าเกี่ยววังคุณเคยเกี่ยววังพี่
ให้พ่อดาวเอาบักห้ามหน่อย
ให้มันตื่นแล้ว
เอาบักห้ามหน่อยบ่ได้นอนนะ พามาแอบทางหลังบ้านไปแล้ว <laughs> คันเห็นแม่แล้วก็บ่ได้
ทำลี่
อืม
เขาบ่เห็นนกกระยาดอก
แล้วคำบ่เห็นแล้วก็ย่าแล้วไปเพิ่นน่ะ คันเห็นน่ะติ
มันหายนะมันหายแล้วไปวิทย์มันก็เช่า
แม่น
มันลำหายน้ำซื่อๆดอก
ไป
หายเขาไปวิธี
มื้อนี้ก็มีข่าวดีป่ะลุง ข่าวดี
ขอบคุณกันไปทำ
ขาดน้องหลีกับแฟนเนาะ
ขอบคุณกันเหมือนเลยนะ
น้องหลีกับแฟนบ่ได้มาเด้อผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้ น้องหลีกับผู้บ่าวกับแฟนอะไรเนาะ
คือไอเด็ก
คือไอ้แดง แล้วก็ฝากมาให้ น้องเนยน้องณัชชา แล้วก็แม่ย่าพอได้ซื้อน้ำกิน พอได้ซื้อขนมกินแม่นบ่น้องเนย โดย น้องเนยอัน ซื้อขนม น้องเนยก็ได้ซื้อขนมนางกับปั้นให้กินได้ปั้นให้กินเบิดผู้คนน้องณัชชาคือกัน เราไปซื้อขนมมาปั้นให้ฮอดน้อง น้องยังน้อยแฮะ มันฝากมามือก่อนนะเนาะพี่น้อง มือกันก้อนที่น้องหลีดมาเกี่ยวน้ำแหละ มันฝากเงินมาให้ทั้งเบิดห้าร้อยบาทพี่น้อง สิมีของน้องหลีดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็แฟนน้องหลีดหนึ่งร้อยบาท ป้าออนบอกขอบคุณป้าออนเด้อถ้าอ่านผิดอ่านถูก
ขอบคุณนะจ๊ะป้าออน
ก็ขอโทษนะไม่หลายเด้อ
นะจ๊ะป้าออน
แม่น เพิ่นให้น้องเนยนะเศร้าบาท อ้าวน้องเนยวะ ให้น้องเนยหนึ่งร้อยบาทให้เท่าแม่หนึ่งร้อยบาทในจำนวนเงินห้าร้อยบาทนั่นแหละณัชชาหนึ่งร้อย คนละหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวอันมื้อแรงจังขึ้นไปแตกปันกันเพราะว่าเฮาบ่ได้แตกเงินหน่อยมานะก็เลยบ่ได้ให้เด้อในใบห้าร้อยนี่เด้อจ้ะ ถ้าน้องหลีดมามื้ออื่นก็ให้น้องหลีดมื้ออื่นถ้านางบ่มาก็มื้อได้นางมาเพนแหละพี่น้องเอ้ย เอาละอันสียาวพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณป้าออนด้วยน้องเนย
ค่ะ อ้อนอ่ะปะอ้อนอยู่ดีมีแห้งให้กระพับเข้มแข็งด้วยจ้าปะ อ้อนให้ร่ำรวยกว่าเก่าด้วยจ้า
ให้ร้อยให้ได้ได้ขึ้นไปร้อยล้านพันล้านเลยเนาะ
ให้ขึ้นไป หาล้านบาทเลยด้วยจ้า
โอเค สาธุอ่าเดี๋ยวแล้วขึ้นเมื่อเที่ยงจังแตกปันกันเนาะ
โอ้มีแต่หยาทางนี้
มื้ออื่นก็สิได้รับข่าวดีอีกน้องเนยกะ มื้ออื่นยังมีอยู่ได้เนย มื้ออื่นยังสิได้รับข่าวดีอยู่ ถ้าน้องเนยขยัน <laughs> กระจกใหม่เพิ่น <laughs> ผูกไม้ยาไปหอดไซแล้วปะลุงเลย
แถวเราเกี่ยวว่าอยู่ไหน
ให้เถาเกียวไว้
ห้างไปกับนักชากะสิหอดพอเถาแหละ
กล้องมันน่ะโทรศัพท์มันบ่นะเด้อ
เรื่องพอเถาที่ใกล้ที่เฮา
นี่ เคสโทรศัพท์มันเป็นนั่น
ค่ะ เรื่องพอเถาที่ใกล้ที่เฮาแล้วไอ้จ้าเรื่องพอเถาที่ใกล้ที่เฮา ไปไปเสิร์ฟกันเลย
บนตั้งก็คือยากแท้
พูดเกี่ยวไปทางฟุตบางเดือน บางเดือนเนาะผู้เฒ่าจะเกี่ยว นี่ทางนี้
รถปั่นเขาว่าสิมา จากโมงสี่โมงโอ้ยมาเลยเด้ รถปั่นเขามาเลยนะ
ไป
นั่นน่ะว่าแม่นที่ไผ
เออได้เข้ามา ไปแล้ว ปั่นเขา
ถ้าก็สิขึ้นเด้อ
เลือกเลือกเลือกป้องไว้เขาปั่นไหนน้ำลายนะ เขาบ่เลือกเลยที่ บ่เลือกก็สิไปเลือกแล้ว เขาปั่นเบิดดึกแล้ว จะเอาใส่ เลือกเลือกกองไว้
เก่งเก่งเก่ง
ถ้าบ่เกิบมันสิลม
ขึ้นเลยลุย
มาลมแม่น้ำ
เขาคนบ่ละบ่ชูแถวน่ะ
แล้วบ่แล้วเหรอวะ
เบิดแล้วรถเดียวเท่านั้นแหละเอาแล้ว
บ่เล่นเพียงน้ำน้ำเดิน
เออแล้วแล้ว ถ้าขางของมัวนะ แล้วแล้ว
เขาบ่นี่นะมันติดเพียได้นี่ บ่นี่เคเค
แต่เสียแต่เครื่องมันหนักไหน
ที่เที่ยนั่นก็
เครื่องหนักไหน
อ่า
แต่ว่ามันมันก็หนักอยู่นี่
อ้าวพระเจ้าสูงชุบ
เขาบอกเอา
บ่
เขาบอกเอา
นะ
มันหนักได้เกิดไม่อย่างเนี้ย
อย่างเงี้ย มันกี่ต้มหนึ่งเจ็บหัวทบกับคือ
ไปไปอย่างเอา
นักเนาะเขาเกี่ยวไปนักสุดๆ
โอ้ยมันบ่ได้นักเด้อนี่ที่กูเกี่ยวให้บ่เว้าฮะ
บ่เท่านี้บ่นักบ่นี่
ว่า เออ มันจะแค้น
ธรรมดาบ่
จะแค้นจากลอย
อืม
ขึ้นน่ะมันบ่ได้เป็นอันนี้ทีนี้จะเบาเด้อนี่
ไม่แม่งกบเขาเบ้าบ่นี่ จะโดนตะกูแท้
ไปหาเลย แล้วก็ไปเชื่อเบิ่งนะเขาอีกที เรื่อง
โอ้ยก็เบิ่งแล้วเนาะ
เออเขาตั้งเขายังแล้วพุ่นแหละ
ก็เบิ่งแล้วบ่เบิ่งบ่ถึง
อ้าวบอกให้น้อยนะได้ค่ะ
ขึ้นรถให้ขึ้น
จักหน่อยจักหน่อยเขายังไม่ได้มา อืม
โอ้หมดหยานะ
เอาขึ้นเด้อกระตาเด้อพาขึ้นเด้อเลย
เออเออ
เดี๋ยวจะไปตา
หืม
ถ้าเกี่ยวไปไว้แท้
เครื่องที่ชมมันกู้ออกด้วยสายไฟเด้อ
<laughs> แล้วเขามาทางผิดที่สะมันเขียนมันมันหยามันเกี่ยวเนี่ย
เครื่องมันปิวไปชมได้ทางนั้นน่ะ ทางเครื่องที่ไฟอย่างแล้วทางใต้น่ะ ใต้กองเข่าน่ะ
ง่ายวะโอ้ยถ้าเกี่ยวไปไว้แท้
กู้เอาไว้ซะก่อน
เราจะหมดตะหมัดเลย
ทางนี้มันหยามันหยาเด้
เครื่องชมได้แล้วแล้วถอดก็ได้นะ
เจ็บกระเจียวของข่อยเลย ยัง แล้วพี่ก้ายแล้วถ้าจะเผาเลยแหละเกี่ยวจับจับ
ปีนี้นั่งก็เกี่ยวเป็นเนี่ยเด้เก่งนะเออ
ลมแห้งคนก็หอดเชิงเจ้าเลยไปเดียว อาชง
พังเบิ่งพ้นปะลุงเอ้ย แล้วพายุเขาวันอาทิตย์ แล้วก้ามกึ่ง
อายุสิบสามวันอาทิตย์
แม่น วันอาทิตย์ มันห่างเนาะทาง
น้องตองตังงองแงงงองแงงงองแงงแงชีวิตเธอ
เขาให้นี่ก็งามมาดิ
นะกูจัก
พี่ให้พี่พี่น้องเอ้ยสนามบินใหญ่ ยังบ่ทันได้ลุย เอาตัวน้อยก่อน
เกี่ยวมาจับเกี่ยว ชงขอได้จ้ะ เท้าเออหัวเท้าหัวพิษ
เนี่ย
จะเสียไว้แหละ
ไว้ได้อยากได้เอาไว้อีกนะ
ร้อยที่จะว่าไว้
<laughs> น้องเนยจักถามพ่อใหญ่พ่อปู่
อ๋อเกี่ยวสังเกี่ยวได้ ไว้ลายกับข้อมือ
อืมไว้ได้ก็ก้อมือ
เกี่ยวได้
จำเกี่ยวได้ โอ้ยลม ลมโม่ จะหล่มมาเลย
มีแฟนใช่หรอจ้ะ แล้วจะต่อท่ามัน
คุณน้อยไปเถอะ
มันไม่รู้บ่
ไอ้ก็บอกเกี่ยวหมกเก่าเลย เกี่ยวเนี่ยเกี่ยวลัดไปก็หอดและ เป็นไง
โอ้ยคนผมเป็น
โอ้ยอะไรกบไปกบกบ
กบกบ กบกบ
ไปเลย โอ้ยไปคุณ ทั้งปลาเข้าพี่ ปลาเข้าเบื้องมือกูเนี่ย เป็นหน้ามืออะไรเนี่ย เอิ้นมาไป เอิ้นมาไปไหลพักไปเลย
ว่าอีปุ่นมันไหลอีสัง
ไปเลยไปเลย ท่านดังลงที่ต้มแล้วมุกนิบเลย
สองสามห้องเลย
ลูกเป็นน้องเบิร์นแล้วก็ยาน่ะที่ต้มมันไปจกเลย
ยังทำเหรอ
อืม ห้องห้ามห้องแล้วว่าสิขึ้นเมื่อก่อนเด้อบัดนี้ อยากอยากเบิ่งเขาเนี่ย
โอ้
ถ้าเรามันก็ไปหน่อย กินเปื่อนหมด
เนยเอาเด้อน่ะเกี่ยวน่ะคันสิขึ้นก็ขึ้น มือจะมาเกี่ยวไหม
ถ้าสิขึ้น
มันขึ้นคำละ
อืม
ถ้าสิขึ้น ให้บอกกดก่อนจะพี่เหรอ เดี๋ยวก็ปีนเพื่อนบ้าน
นี่นะเนย กำขาวเจ้านี่มันอันมันบริยูนะ มามัดไหม เขาเอาก็ยังเรือหลายอยู่พี่น้องยังพันได้เกี่ยวนะ แห่งสนามบินใหญ่กับสามไห่
ยังยังยัง
ให้หน่อยอีกหกไห่เหรอ หลายคนหลายคนก็คอมเมนต์ถามมาเพิ่งถุงด้วยว่าคงถึงยัง ยังพี่น้องเอ้ย เกือบเกือบเกือบครึ่งแล้วล่ะ เนี่ยมัน ให้ใหญ่ ตามให้ ขึ้นก้อนบาทนี้พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศที่เพียงสมีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ช่วยเหลือ
พี่ไปจะว่า
ให้รางวัลเด็กๆขอบคุณป้าออนเนาะ ได้ซื้อขนม
ถ้าจะได้ลิงก้อนเครื่องเลยถ้าถ้าเห็นลงสีมันก็เด้อ
เอามาเด้อเกี่ยวเนาะมาเด้อมาใส่กระตา